อ่ะ นี่คือที่คำตอบที่ต้องการ โครงรถจักบาท โครงอย่างเดียว
โครงอย่างเดียว 18,000
หมื่น
ประมาณหมื่น เออ ประมาณ
ประมาณ 15,000
15,000 แล้วก็จ้างเขาเฮ็ด 15,000 แล้วเขาไปเฮ็ดอันนู้นอันนี้อีก เขาเอาอีก 3,000
เนี่ย โครงรถ
เออ
รวมๆ 18,000 อ่ะ
เออ 18,000
15,000 18,000
เออ 18,000
เครื่องปั่น
เครื่องปั่นเครื่องปั่น
ตัวนี้
12,000
12,000 เป็น 40,000 ละ
เอานี่มา
40,000 แล้ว
มิก เออ
พาวเวอร์
พาวเวอร์
อันนี้ พาวเวอร์มิก
อันนี้นี่ ทาร์ปเท่าไหร่เนอะ ทาร์ปเท่าไหร่ ทาร์ป 25,000 เนาะ ทาร์ปแม่นบ่ 25,000
25,000
ง่ายๆ
เป็น 65,000 แล้ว
อันนี้ 7,000
65,000 7,000
อันนี้ 1,500
เป็น 72,000
เออ เอาอย่างอีก
72,000 ตู้
ตู้ อันนี้ ตู้ไปจ้างเขาเฮ็ดตี 4,500 ตู้นี่
ดอกความบ่
ดอกบ่ ดอกต่างหาก
7,600
ดอกประมาณ
ตู้สองตัวนี้
เดี๋ยวเฝ้าเอาดอกก่อน
โอ้ 76,000
ดอกตีถึกๆ ประมาณ
ตู้สองตัวนี้
ดอกคู่ละ เดี๋ยวดอกมันก่อน ดอกคู่ <laughs> ดอกคู่ละ ใบละ 3,000 คู่ละ 6,000
เออ
รวมตู้แล้ว โล่นี่คือ
4,500 บวก 3 6,000 เป็น 11,000 เออ
80,000
ซื่อๆ นี่
80,000
เอา อันนี้จักบาทเนี่ย อันนี้จักบาทเนี่ย อันนี้อันละเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ 800 800 800 เห็นบ่เนี่ย แม่น 800 800 800 800 อ่ะ 8 4 32
3,200
อันนี้ 700 7 3 7 4
อ่ะ 85,000 แล้ว
7 4 28
85,000 เอาสองใบนี้
สองใบนี้ คู่ละ 7,000
คู่ละหมื่น
คู่ละหมื่น 95,000
เออ เอายังมาดิ
เอาพอแล้ว หา
ตัวนี้ขายเนี่ย ตัวนี้ขาย ใส่งานเดียวขายเลยเนี่ย
<laughs> ขายเลย ดังพอดี
เออ ตัวนี้ 15,000 เอาขายเลยนี่
โอ้
ขาย 14,000 เอา
เอฟเฟกต์เลย
เอา 100,000
อันนี้พันเดียว อันนี้พันเดียว
เป็นเซ็ต 100,000 เอา 100,000
เออ
เอาโดยรวมแล้วเอา 100,000 เด้อ
พินเบส เบส เบสอีก
บ่ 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 พอแล้ว พอแล้ว
โซโล่ กล่องโซโล่ กล่องโซโล่ 3,000 เอา 3,000 แฉ 1,000 แฉสามอัน แฉสามอัน 3,000